ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ โอเคค่ะนั้นต้องขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสาร นะคะระหว่างตัวคุณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยที่ไม่เอาตัวไหนเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีแนนมาตัดสินวิพากษ์วิจารณ์หรือใดๆก็ตามแต่ในคำทำนายเหล่านี้นะคะ พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้รับมาจากมนุษย์โลกเป็นมวลรวมของโลกนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ใช่เป็นพลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอให้คุณตั้งสติรับชมแล้วก็รับฟังด้วยสตินะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณในไพ่ Queen of Cups นะคะ พลังงานมวลรวมของโลกในตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ต้องการความรัก เป็นพลังงานของการที่แบบเรียกร้องความรักความเมตตา จากโลกจากสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ แต่บางคนนะคะ บางคนที่เรียกร้องความรักอะกลับไม่เคยได้ให้ความรักใดๆกับผู้อื่นเลยนะคะ มีแต่เอาผลประโยชน์นำหน้า แล้วก็เรียกร้องหาความรักจากสิ่งต่างๆนะคะ แต่บางคนนะคะ ให้ด้วยความเมตตาให้ด้วยความรัก แต่เขาก็คาดหวังที่จะได้รับความรักกลับคืนมา บางพลังงานนะคะ เป็นพลังงานของการให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความเมตตา และให้ด้วยความไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง โดยที่ไม่ได้แคร์ว่า ใครจะคิดยังไง จะมองยังไง จะสนใจอะไรกับสิ่งที่เขาทำ แล้วก็สิ่งที่เขาให้ไป แต่ถูก reflect back กลับมาเป็น สิ่งที่เขาไม่สมควรที่จะได้รับ และเป็นสิ่งที่แบบความรักไม่สมควรที่จะได้รับเลยนะคะ นี่คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจึงเป็นโมเมนต์ที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกว่าความรักอะค่ะเป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นสิ่งที่ดี ความรักความเมตตาเท่านั้นค่ะ จะพาให้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ได้นะคะ แล้วก็ความรักในครั้งนี้ค่ะ ความเมตตาในครั้งนี้ ความเมตตาที่มีต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสิ่งสรรพสัตว์อะค่ะ จะทำให้พายุอีกหลายๆหลายๆลูกที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะคะ หรือเหตุการณ์ที่แย่อยู่ในตอนนี้ดีขึ้นและจะไม่เกิดขึ้นกับ โซนของคุณและพื้นที่ที่คุณอยู่ หรือถ้าเกิดขึ้นก็จะเบาบางลงนะคะ เพราะในตอนนี้ค่ะ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่มันร้ายแรงมากๆ เหตุผลมันมันเกิดมาจากการเกิดการขาดความรัก การขาดความสามัคคี การขาดความเมตตาต่อกันอะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่หรือเป็นคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ เกิดมาบนโลกใบนี้ที่เป็นโลกมนุษย์ คุณเป็นมนุษย์ นะคะ ความเป็นมนุษย์อะค่ะจำเป็นที่จะต้องมีเมตตาต่อกัน ไม่ว่าคุณจะมีเชื้อชาติไหนสัญชาติไหน พื้นที่ไหนนับถืออะไรศาสนาไหนนะคะ หรือว่าอยู่ใน สภาวะแบบไหนอะความเมตตาค่ะที่จะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปอย่างเต็มที่ที่สุดและดีที่สุดนะคะมันถึงจะผ่านไปได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะที่คุณไปแบบ ไป มีปัญหากับความเห็นต่างหรือความรู้สึกที่แตกต่างกันแล้วมองแบบ แล้วแบบเออคนนี้เป็นแบบนี้นับถือแบบนี้เชื่อแบบนี้คิดแบบนี้ไม่ช่วยช่วยเฉพาะคนที่คิดแบบนี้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 ที่เห็นเหมือนกันกับคุณนะคะหรือว่าที่คุณมองเห็นว่าเป็นแบบสิ่งที่ดีอ่ะจริงๆแล้วอะค่ะเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันทำให้เกิดความสามัคคีมันทำให้เกิดความเข้าใจแล้วมันทำให้รู้ว่า ในแบบ ในโมเมนต์ที่แบบที่เรากำลังแย่มันก็ยังมีคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่ นะคะ มันเป็นโมเมนต์ของความรักความเมตตาที่แบบ ไร้เงื่อนไขจริงๆอ่ะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าจะทะเลาะกันนะคะก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าผลจากการทะเลาะกันก็จะหนักกว่านี้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเรามีความรักความเมตตาต่อกันโดยไม่สนเชื้อชาติไม่สนศาสนาไม่สนความต่างในในการเมืองแล้วมันนั่งบูบี้กันทีหลังอะค่ะ มันจะแบบ มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆและจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะมัน ไม่ว่าคุณจะแบบ เชื่ออะไรหรือนับถืออะไรหรือว่ามองในมุมไหนในเรื่องของการงานการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะมีจุดนี้อยู่นะคะ คือบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างมา เพื่อแบบความรักจริงๆขอให้คุณรู้ว่า อะไรก็ตามแต่ที่คุณสนับสนุนด้วยผลประโยชน์หรือเอาผลประโยชน์นำหน้าค่ะ แล้วคุณเลือกเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะอยู่ในหน้าที่ของคุณน่ะคุณก็ต้องเข้าใจว่าความเห็นผิด หนึ่งคือผลประโยชน์นำหน้านะคะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเห็นผลประโยชน์นำหน้าคุณจะไม่สนว่าคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีคุณสนแค่ว่าคุณจะได้รับผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหนอะค่ะนี่แหละค่ะ คือผลทั้งหมดเลยที่คุณเห็นมาทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นเกิดจากการที่หนึ่ง ไร้ความเมตตาปราณีต่อกันสอง ความเห็นผิดเป็นชอบ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามสนับสนุน คนที่เอาผลประโยชน์ขึ้นต้นหรือมีการที่ดึงเอาผลประโยชน์นำหน้าเท่านั้นน่ะ สี่ นะคะ เกิดจากความที่ไร้จิตเมตตาต่อกัน ทำร้ายกันด้วยคำพูดความคิดและการกระทำนะคะ หลักๆเลยคือประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่โลกขาดความเมตตาที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ได้นะคะว่า มนุษย์อะ มีความโกรธมีความเกลียดอิจฉาริษยาต่อกันอะ แล้วต้องการที่จะให้คนที่โกรธเกลียดอิจฉาริษยานั้นอะตกอยู่ในความทุกข์ยากอะค่ะ นั่นแหละค่ะ จะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นเสมอแรงหรือว่าเบาขึ้นอยู่กับว่า อารมณ์ความรู้สึกความคิดเหล่านั้นอะ มันมากน้อยขนาดไหนพลังงานเหล่านั้นมากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้ค่ะบอกก่อนเลยว่ามาก ถ้านับได้นะคะพลังงาน แปดสิบ ยี่สิบอะค่ะ พลังงานความเมตตาคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือคือพลังงานที่แบบขาดความรักความเมตตา ฉะนั้นแล้วค่ะก็ไม่แปลกก็ไม่ผิดที่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะปรับเปลี่ยนพลังงาน นะคะมีความรักความเมตตาต่อตัวเองและต่อผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใคร มาจากไหนศาสนาไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะมนุษย์สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทุกคนต่างต้องการความรักความเมตตาเช่นกันฉะนั้นแล้วอะค่ะมีเมตตาต่อตัวเองมีเมตตาของผู้ต่อผู้อื่น สัตว์ตัวอื่นและสรรพสิ่งอื่นๆแล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ทุก thanks มากๆนะคะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า ทุกๆเงินทุกๆการสนับสนุนนะคะ ก็ ถูกจัดสรรนะคะนำไปช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้วันแรกตั้งแต่วันแรกที่ทำจนถึงวันนี้นะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดดูดวงส่วนตัวนะคะเรื่องของ thanks ที่ให้มานะคะทุกอย่างนะคะจะถูก ถูกจัดสรรไปส่งต่อให้กับผู้อื่น เนาะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้คุณ เอ่อ มีความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนเพราะว่าคุณก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย